ไปที่เชียงใหม่ค่ะอำเภอแม่แจ่มนะคะเรายังตามความช่วยเหลือที่บ้านปางอุ๋งให้ต่อเนื่องหลังจากเกิดดินถล่มตั้งแต่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตเจ็ดรายแล้วและผู้สูญหายสองรายหากันมาหลายวันก็ยังไม่พบค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบสองสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนำกำลังเข้าช่วยฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในบ้านปางอุ๋งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่โดยผนึกกำลังร่วมกับกรมการปกครองซึ่งได้ส่งเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนกว่าห้าร้อยนายจากสิบเก้าจังหวัดทั่วประเทศนะคะเข้ามาเสริมกำลังแทนเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขาปฏิบัติงานกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมคือตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วปลายปลายสัปดาห์เนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีเหตุการณ์แล้วเหตุการณ์มันก็หนักหนาสาหัสอยู่หลายวันเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอาตรงๆคือไม่ไหวนะคะอ่อนล้าก็ต้องมีกำลังเสริมเข้ามาเนี่ยระดมจากทั่วประเทศกว่าห้าร้อยชีวิตค่ะก็เข้ามาช่วยในการทำภารกิจภารกิจจะมีสองส่วนหลักนะคะหนึ่งคือเอาตอนนี้สถานการณ์ผ่านพ้นไปแล้วงานยากต่อไปคือต้องฟื้นฟูบ้านเรือนของประชาชนสิ่งสาธารณะหรือถอนซากปรักหักพังต้นไม้ดินโคลนที่ถล่มลงมาทับบ้านเรือนของประชาชนซึ่งมีผู้ได้รับผลกระทบรวมถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหลังคาเรือนในจำนวนนี้เป็นแบบบ้านที่พังเสียหายทั้งหลังเลยเนี่ยค่ะแปดหลัง นี่